สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้อยนะคะ บอกเลยว่าห่างหายไปนานมากๆ หลังจากที่อยู่ในเทรนของเกษตรกรเนาะ บอกเลยว่าอยู่ในเทรนของเกษตรกรมานานหลายปีอ่าที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ในฐานะเกษตรกรก็คือตั้งแต่ต้นไม้เนาะตั้งแต่ค้าขายต้นไม้มาตั้งแต่ปีหกห้าอ่าจนประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วบอกเลยว่า ตอนนี้พลิกผันพลิกผันตัวเองก็คืออจากขายต้นไม้ตอนนี้ก็คือผันตัวเองมาขาย มุ้งตั๊กแตนตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะคะใครที่สนใจตั๊กแตนและมุ้งตั๊กแตนไปเลี้ยงเราก็ยังทำอยู่นะแต่ทีนี้ตอนนี้มาในเรื่องของความสวยความงามที่เป็นเทรนด์และกระแสอยู่นะตอนนี้เนาะหลายๆคน บอกเลยว่าหลายๆคนต้องการความสวยความงามแต่ไม่ใช่ความสวยความงามสำหรับแม่ๆอย่างเรานะคะเพราะว่าเราน่ะก็อาจจะสวยในแบบของเราอยู่แล้วเนาะแต่ว่า <laughs> อันนี้คือเราจะมาในผลิตภัณฑ์กันแดดสำหรับเด็กอ่าตอนนี้คุณแม่อ่าหรือว่าน้อยเนาะได้ทำแบรนด์ครีมเป็นครีมกันแดดสำหรับเด็กนะคะเป็นครีมเป็นแบรนด์ของเราเองคือเราทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้ครีมของเราจดแจ้งอย.เสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็คือถูกต้องตามกฎหมายแล้วทีนี้ครีมของเราก็คืออผ่านงานวิจัยมาว่า อ่อนละมุนอ่อนโยนสำหรับเด็กและก็เด็กสามารถใช้ได้ตั้งแต่สองขวบอ่าอันนี้คือเขาบอกว่าใช้ได้ตั้งแต่หกเดือนแหละแต่สำหรับเราก็คือมันยังไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะเด็กหกเดือนเนาะแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็คือตอนนี้อ่าลูกชายสี่เดือนก็คืออ๋อสี่ขวบลูกชายสี่ขวบก็คือเริ่มให้ใช้ได้แล้วนะคะก็คือเวลาจะออกแดดบอกเลยว่าแดดปีนี้สุดยอดมากๆทุกๆปีว่าสุดยอดร้อนแล้วก็ละอุแล้วปีนี้โอ้โห ยิ่งช่วงนี้มีนาแดดร้อนแดดจัดอ่ะ ยิ่งร้อนยิ่งทำให้ผิวเด็กไหม้แล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมปิดเทอมนะคะเป็นช่วงปิดเทอมที่เด็กๆหลายๆคนอยู่บ้านหรือออกไปเล่นนอกบ้านตากแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ save ผิวไว้ให้ลูกเราเนาะเพราะว่าเขาจะต้องเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ หน้าตาหล่อหน้าตาสวยเนาะทีนี้จุดเปลี่ยนของเราเลยนะคะที่น้อยต้องมาทำแบรนด์ครีมกันแดดสำหรับเด็กนี่ก็เพราะว่า ส่วนตัวก็คือมีลูกสาวลูกสาวอายุสิบขวบเขาจะมีเขาจะมีปัญหาเรื่องกระกระคุณแม่ก็เป็นกระกระนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ออกยากมากๆยิ่งถ้าเราอายุเยอะจะเข้าเลขสี่ขนาดนี้แล้วคือกระนี่ก็คือคุณหมอบอกเลยว่ามันจะไม่ออกนะคะนอกจากว่าเราจะกินยาควบคู่ไปด้วยแต่ทีนี้คุณแม่บอกว่าถ้ามันอยู่บนใบหน้าเราแล้วมันไม่ออกก็ไม่เป็นไรเราก็ทาครีมบำรุงธรรมดาแต่ถ้าเราจะให้กินยาไปด้วยอันนี้ก็คือ อ่าก็ขอบายแล้วกันเนาะเพราะว่ายาถ้ากินเยอะๆมันก็มีผลต่อไตเนาะทำงานหนักอะไรอย่างนี้ก็เลยอ่าทาครีมบำรุงนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้ก็คือเห็นลูกนะคะเห็นลูกก็คือเป็นจุดเปลี่ยนเลยกลัวเขาจะเป็นเป็นกระเหมือนเราแล้วกลัวเขาจะไม่สวยแหละหลักๆกลัวลูกจะไม่สวยเพราะว่าอ่า ความเป็นเด็กเนาะเขาก็จะมี adventure ก็คือมีกิจกรรมกลางแจ้งเยอะทั้งที่โรงเรียนทั้งที่มาเล่นที่บ้านเนาะอ่าแล้วก็ตอนนี้ช่วงปิดเทอมด้วยเขาก็จะมีกิจกรรมไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแดดนี่คือหนีไม่พ้นแน่นอนก็เลย เป็นจุดตัดคือหน้าลูกเริ่มหมองคล้ำเริ่มดำก็เลยทำให้เรามองหาครีมกันแดดก่อนหน้านี้คุณแม่มองหาครีมกันแดด สำหรับเด็กบอกเลยว่าพิมพ์เข้าไปคำว่าครีมกันแดดสำหรับเด็กเออคือมีหลายราคามากแต่ที่เราหาเลยเราก็คือเราหาสำหรับเด็กที่ ทุกอย่างที่ขึ้นชื่อว่าสำหรับเด็กคืออ่อนโยนและอ่อนละมุนอยู่แล้วแต่ทีนี้เราจะ เชื่อได้ยังไงเราก็ดูจากรีวิวเนาะรีวิวหลายๆคนแล้วก็อ่าดูดูจาก การใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้ก็คือเราก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่จะต้องคือเราซื้อมาตอนนั้นหนึ่งหลอดราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทบอกเลยว่าแพงมากๆแพงสุดๆเลยสามสิบมิลลิลิตร ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทโอ้โหเราก็คิดว่ามันไม่แพง มันไม่ถูกแต่ว่าเราก็คิดว่ามันราคากลางๆเพราะว่าถ้าลูกเราใช้แล้วอ่ามันเห็นผลแต่คือบอกเลยว่าเอามาใช้เห็นผลค่ะเด็กที่หน้าเริ่มเป็นกระเนี่ยจางออกจริงๆโอ้โหเด็กผิวเขาอ่อนโยนเนาะถ้าเราเอาทันเราดูแลเขาทันนี่คือบอกเลยว่า มันจะทำให้เขาอ่ะดูดีขึ้นแล้วก็ผ่องขึ้นตอนนี้หน้าเขาแบบใสกริ้งเลยอ่าทีนี้เราก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เราจะทำแบรนด์ครีมของเราก็คือเป็นครีมกันแดดสำหรับเด็ก อันนี้เป็นยี่ห้อของเราเองนะคะก็คือ เอ แอนด์ เอ็น A ก็คือชื่อน้องน้องชื่อ A Care คุณแม่ชื่อน้อยก็เป็น เอ แอนด์ เอ็น อันนี้คือเป็นแบรนด์ครีมที่ถูกต้องตามกฎหมายมีอย.นะคะแล้วที่สำคัญเป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านการทดสอบอ่าด้วยเด็กอ่าบอกเลยว่าผ่านการทดสอบด้วยเด็กคุณแม่จะทาอ่าทาทดสอบกับเด็กตั้งแต่สองขวบถึง อ่าสิบสองขวบ ประมาณสามสิบคนบอกเลยว่าไม่แพ้เลยแม้แต่คนเดียวอ่าอันนี้ confirm เลยคือเขาจะส่งตัว test มาให้เรา test ก่อนนะเขาจะส่งตัว test มาให้เรา test ก่อนแล้วคืออ่าเราพอเรา test เรารู้สึกโอเครู้สึกดีอย่างเงี้ยเราก็สั่งเขาผลิตคือเนื้อครีมนะคะเนื้อครีมดีมากบอกเลยว่าเนื้อครีมดีมากอ่ะเดี๋ยวอ่านสรรพคุณให้ฟัง คือครีมของเราเป็นครีม เอ แอนด์ เอ็น Sunscreen Protection ก็คือเป็นแบรนด์ครีมของเราเองนะคะแล้วทีนี้มี เอส พี เอฟ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ มี พี เอ บวกบวกบวกนะคะป้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ที่สำคัญไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมเป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคือสารสกัดทุกชนิดก็คือจะไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อใบหน้าและผิวพรรณของเด็ก เน้นย้ำว่าของเด็กแต่ถ้าผู้ใหญ่อันนี้คุณแม่ก็ใช้คุณแม่บอกเลยว่าคุณแม่ใช้กับลูกด้วยสำหรับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือผู้หญิงที่แพ้ง่ายอ่าต้องการใช้ก็คือเหมาะมากๆนะคะเนื้อครีมเราเราให้เขาส่งตัว test มาแล้วเราก็จะทดสอบเนื้อครีมเนาะว่ากลิ่นหอมของเนื้อครีมนี่คือบอกเลยว่าอ่าเป็นกลิ่นกลิ่นอ่อนๆเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆสี สีสีนวลๆนะคะ อันนี้เป็นสีธรรมชาติ สีนวลๆนะ เกลี่ยง่าย เกลี่ยง่ายซึมง่ายอ่าบอกเลยว่าเกลี่ยง่ายซึมง่ายอ่าจะไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม จะไม่มีส่วนผสมของรองพื้นนะคะ เพราะสำหรับเด็กเกลี่ยง่ายซึมซาบเร็ว บอกเลยว่าซึมซาบเร็วมากๆอ่าเหมาะสำหรับเด็กสุดๆนะคะ บอกเลยว่าเราทดสอบการแพ้มาแล้วสำหรับเด็ก สามสิบ คนนะคะ คือถ้าใครกลัวลูกแพ้เอาไปก็สามารถทาตรงข้อแขนอย่างนี้ได้นะ ถ้าเขาไม่เป็นผื่นไม่เป็นคันก็คือเขาสามารถใช้ได้ แต่บอกเลยว่าคุณแม่ อ่าส่วนตัวของน้อยเนาะหรือว่าส่วนตัวของคุณแม่นะคะ ก็คืออ่าทดสอบกับเด็กมาแล้ว สามสิบ คนก็คือไม่มีใครแพ้เลยสักคนก็เลยอ่าบอกเลยได้บอกได้เลยว่าของของเราดีจริงแล้วก็การันตีเลยนะคะว่าอ่าถ้าใครใช้แพ้อันนี้เราสามารถเคลมคืนได้นะคะ บอกเลยใครแพ้เคลมคืนได้อ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าครีมกันแดดมันก็คือครีมกันแดดเนาะมันสามารถป้องกันแดดได้ แล้วที่สำคัญมันเป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะอ่าตอนนี้ราคานะราคาเต็มนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นเปิดตัวอ่าสำหรับโปรโมชั่นเปิดตัวร้านค้าใหม่บอกเลยว่าเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อ่าเราให้ในราคา หนึ่ง หลอด สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และอ่ายังไม่พอนะ คืออยู่ในช่วงที่แบบว่าเคยเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วเป็นคนที่ชอบจัดโปรโมชั่นมากๆ ก็คือเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ทั้งที ขอแบบว่าอ่ะใครที่แบบว่า หนึ่ง หลอดอ่ะหนึ่งหลอดเดี๋ยวอ่าหนึ่งหลอดมีทั้งหมด สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ หนึ่งหลอด สามสิบ มิลลิลิตร นะ สามารถใช้ได้ก็คือถ้าเด็กๆใช้แบบว่าอ่าเท่าเม็ดถั่วอย่างนี้สามารถใช้ได้ สองถึงสี่ เดือนนะคะ แต่ถ้าใครใช้เปลืองหน่อยก็อยู่ที่ปริมาณการใช้ของเราว่าเราใช้มากใช้น้อย แต่ถ้าครีมกันแดดเราใช้เท่าเมล็ดถั่ว อันนี้หลอดหนึ่งสามารถใช้ได้ประมาณ สองถึงสี่ เดือนได้เลยนะคะ บางคน ห้า เดือนก็มีนะอ่าโอเค ทีนี้โปรโมชั่น สอง หลอด หนึ่ง หลอดก็คือ สามร้อยเก้าสิบ บาท สอง หลอดเอาไปเลยในราคาห้าร้อยเก้าสิบ บาทอ่าแต่ที่สำคัญเลยโปรโมชั่นสุดคุ้ม เราไม่ให้เกิน สาม หลอดแน่นอน ก็คือโปรโมชั่น สาม หลอดนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งรวมเก็บปลายทางค่ะอ่าใครที่สนใจนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์น้อยเนาะหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ น้อยก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะอ่าทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วก็สามารถเบอร์โทรนี้ก็คือสามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรที่ add ไลน์ได้นะคะอ่าใครสำหรับใครที่สนใจครีมกันแดดเด็กนะครีมกันแดดทาหน้าสำหรับเด็กนะคะ คือป้องกันได้ก็คือ หก ถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ป้องกันแสงแดดได้ในระยะเวลาก็คือ หกถึงแปด ชั่วโมง ทาซ้ำได้นะ ถ้าเราพาลูกไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก่อนลงน้ำอย่างเงี้ยสามารถทาได้ไม่เยิ้มไม่มัน แล้วก็ที่สำคัญเกลี่ยง่าย ซึมซาบง่ายมาก แล้วผิวพรรณเด็กๆจะเปล่งปลั่งนะคะ เราดูแลผิวหน้าเขาไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนาะ เพราะว่ายังไงเขาก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สวยที่หล่อในอนาคตนะคะ ลูกใครเกิดมาเราก็อยากให้ลูกเราดูดีดูสวยเนาะอ่ะใครที่สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์น้อยเนาะ ศูนย์ หก ห้า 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 สาม สอง สี่ สอง สี่ เบอร์นี้ขึ้นไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ